สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับจากเว็บ itithai.com นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครอีเมลของ Gmail นะครับเผื่อคนที่จะเอาอีเมลของ Gmail นั้นนะครับไปสมัครของ Apple ID หรือว่าเอามาใช้ในการติดต่อสื่อสารในระบบอีเมลนะครับตัวอย่างนะครับที่ผมจะสร้างวันนี้ก็คืออีเมลที่ชื่อว่า itithai นะครับ .pp นะครับ @gmail.com นะครับวิธีการสมัคร Gmail นั้นสมัครอย่างไรเรามาดูกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเปิดตัว IE ขึ้นมานะครับ Internet Explorer นะครับจากนั้นก็ให้คลิกไปที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็กดที่เป็นสร้างบัญชีนะครับตรงนี้เราก็จะพบกับสร้างบัญชี Google ของคุณนะครับคือเป็นการ create account email ของ Google นะครับชื่อนามสกุลก็ให้เรากรอกไปนะครับไม่สามารถเว้นว่างได้นะครับก็ให้เรากรอกไปนะครับนี้ก็จะเป็นกรอกชื่อนะครับนามสกุลนะครับจากนั้นนะครับก็เลือกอีเมลที่เราต้องการนะครับชื่ออีเมลที่เราต้องการนะครับถ้าตรงนี้มันมีคนใช้อยู่แล้วมันจะขึ้นตัวสีแดงขึ้นมานะครับอันนี้ผมสมัครเป็น itithai.pp นะครับก็คลิกเมาส์ไปปรากฏว่าสามารถสร้างได้นะครับรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านก็คือใช้อย่างน้อย8อักขระนะครับ8อักขระนะครับนั่นคืออะไรนะครับตัวอย่างนะครับ password ของผมก็คือที่เป็น itithai@a2014 นะครับก็คือวิธีการทำสร้าง password นะครับก็ให้มีตัวเล็กเห็นไหมครับตัวเล็กแล้วก็อักขระพิเศษแล้วก็มีตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเลขผสมกันนะครับเราอาจจะสร้างเป็น p ใหญ่ s I S S W 0 R D password ตัวนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับจะมีตัวใหญ่อักขระพิเศษแล้วก็ตัวเล็กนะครับแล้วก็มีตัวเลขอยู่ในนั้นนะครับสมมติผมการทำการสร้างโดยใช้ password ตัวนี้นะครับผมก็กรอกลงไปเลยนะครับเห็นไหมครับถ้าเรากรอกไปแล้วไม่มีขึ้นตัวสีแดงก็สามารถไปขั้นตอนต่อไปได้แต่ถ้าขึ้นตัวสีแดงก็ให้เรามาดูที่ password ตัวนี้ใหม่นะครับว่าเรามีตัวเล็กอักขระพิเศษตัวใหญ่แล้วก็ตัวเลขหรือเปล่านะครับวันเกิดนะครับก็ให้ใส่ไปนะครับตรงนี้ปีเป็นปีคริสตศักราชนะครับจากนั้นเพศนะครับก็เลือกเป็นเพศชายนะครับเบอร์มือถือนะครับจะขึ้นประเทศไทยจะขึ้นต้นด้วย66นะครับวิธีการใส่ก็คือสมมติมือถือของผมนะครับขึ้นต้นด้วย086032xxxx นะครับวิธีการเปลี่ยนเป็น666ก็คือตัดศูนย์ด้านหน้าออกนะครับตัดศูนย์ด้านหน้าออกนะครับจากนั้นเติม66เข้าไปนะครับก็จะเป็น668 60324xxxx นะครับก็ให้เรากรอกลงไปนะครับ ครับอันนี้ผมก็ใส่เป็นตัวเลขมั่วๆไป3หลักนะครับเพิ่มเติมไปที่อยู่อีเมลปัจจุบันของคุณตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตั้งหน้าแรก เริ่มต้นก็ให้ติ๊กไว้นะครับ จากนั้นก็ให้พิมพ์ข้อความที่เราเห็นนะครับตรงนี้จะเป็น1215นะครับรูปแต่ละรูปจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ สมมติผม refresh มาละได้เป็น192ผมก็ใส่192ลงไปนะครับ จากนั้นก็ให้กด ตรงนี้ตำแหน่งนะครับก็ให้เลือกเป็นไทยนะครับแล้วก็เลือกยอมรับนะครับแล้วก็กดถัดไป จากนั้นรอสักครู่นะครับจะทำการเขียน Account อันนี้นะครับเห็นไหมครับ เมื่อเราสร้างเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับแล้วกดขั้นตอนต่อไป นี่นะครับจากนั้นเราก็เข้ามาที่มุมด้านขวาแล้วก็เลือก Gmail หลังจากนั้นผมก็จะเข้ามาในสู่เห็นไหมครับจะย้อนละ ยินดีต้อนรับสู่ Gmail นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ผมก็จะได้ อีเมลมาละ นะครับ อีเมลหนึ่งของ Google นะครับ ก็วันนี้ผมขอจบวิธีการสร้าง Account Gmail เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ